อันนี้ป้ายเขา
เริ่มอุ้ยล่วง เว อะไรนี่เว้ยทรงสวย
พี่จิวสีสวยมากเลยอ่ะนี่
เน้นสีเจ้มๆอุ้ยแม่ อันนี้แบบทรงเดิมอันนี้เขาเรียกทรงเดิมเป็นทรงแบบออกบ่อยๆแม่ ทรงเดิมญี่ปุ่นสวยมาก
อันนี้โกลฟค่ะแบรนด์ฝั่งญี่ปุ่นคุณแม่
เออ
นี่โอ้โหสีเข้มๆเธอ
สีเข้มมากอุ้ยผ้าสวยมาก
นี่
ลูกค้าผ้าสวยมากผ้าสวยมาก
อันนี้เอ็ดวินค่ะคุณแม่
อุ้ยเอ็ดวินมาเหรอ
เนี่ยเลิศเธอ
เลิศแม่ผ้าใหม่ส่วนใหญ่มันจะยืดๆหน่อยใส่สบายค่ะวี
โอ้โห แล้วสีโคตรสวย
แม่อันนี้ใหม่ป้ายห้อยเอวสูงปรี๊ดอุ้ยสวยมาก
นี่อันนี้ทำถึงเลย
แล้ว จริงราคาถูกนะคะ คุณแม่
ราคาแบบตาแตกอีกตัวค่ะแม่นี่
จริง ราคาถูกราคาตาแตก
ป้ายฟูจิที่ทำดีนะราคาดีแล้วแบบงานมันสวยอะแม่
จริงเด้อเนี่ย อันนี้จะเห็นเขาไปขายในห้างแพงนะแม่ขายในห้างได้ราคานะ
อ่ะใช่
อันนี้ American Public ค่ะสีเข้มๆค่ะ
เออ
สวยมาก
อันนี้ทรงขากระบอกแล้วแต่งตะขอมาคุณแม่ไซส์ดีด้วยเธอโอ้โหพี่แล้วงานผ้าอย่างใหม่
เออ มา
งานผ้าไม่กงเกงนะผ้ายีนแน่นๆเลย
เนี่ย เนี่ยเขามีความยืดในตัวแบบ คุณแม่ใส่สบายอะลูกค้า
โคลชิค่ะ
เออ
เฮ้ยพี่เอาไปแยกแบรนด์ขายได้เลยรายการนี้
เนี่ยวิทรงสวยมันมีแอบแบบ
โอ้โห
feel ขากระบอกติดไปด้วยนะ
อ่ะใช่
ลูกค้า feel ขากระบอกแฟชั่นติดไปด้วยนะ
แก๊ปค่ะคุณแม่พี่งานแบบนี้หนูเคยเห็นเขาตั้งบูธแถวๆเวลาห้างมันมีงานเหรอแม่
อ่าใช่ใช่ที่เขาจัดเป็นบูธเนาะ
อ่ะใช่
เนี่ยลูกค้าดูเน้นสีเข้มนะถ้างานยีนญี่ปุ่นจะเน้นสีเข้มเลยลูกค้าสวยๆเลย
แบบนี้เลย โอ้โหพี่ดูสีเขาเข้มจริงตามที่จิวบอกเลยแม่นี่ปึ้ง
อุ้ย แม่จะได้โลลี่ฟาร์มค่ะ เนี่ย แบรนด์มาแบรนด์ออก
โอ้โหพี่
สวยมากลูกค้าจัดได้จัดไว้เธอ
ใช้ดีอะไร
Uniqlo ค่ะ
เออ
Uniqlo ค่ะ คุณแม่สวยมาก
งานผ้าดีนะ
แม่แล้วก็เอ็ดวินค่ะนี่
ตัวที่สองเธอ
มาเลยมาเลยคุณแม่
อย่างเอ็ดวินมันไม่มีช็อปในไทยนะแม่
จริง Uniqlo อีกค่ะ คุณแม่สวยมาก
โครชิมาด้วยค่ะ
เออโอ้แม่อันนี้นะ
นี่
ถูกกว่างานจีนนะจะบอกให้
งงแล้วงานแบรนด์ออกเยอะค่ะ
จริงร้อยโลคุณแม่นะคะ อันนี้เอาไปแค่ห้าพันเก้าร้อยบาท
โอ้โหแม่ราคานี้
มันเป็นคลาทรงเลยอะลูกค้าก็มีหลายทรงคลาไปนะ
จิว
อุ้ย
แล้วทรงสวยมากผ้าใหม่
จริง
ผ้าใหม่ไซส์ดี
อันนี้น่าจะชนช็อปอยู่
นี่โอ้โหสวยอะเอานะเธอ
เนี่ยแม่มันมีแบบกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ มีทรงแบบออกแบบเดฟหน่อยๆก็มี แต่ว่ามันไม่ค่อยออกเดฟแบบเดฟแบบงานจีนเนาะ มันคนละแนวอะคุณแม่บอกไม่ถูกนะคะ
อันนี้ Uniqlo ค่ะแม่ นี่ปึ้งพี่แล้วก็ Uniqlo อีกตัวค่ะ
เออ นะคะ สวัสดีค่ะคุณจิวสั่งงานคาร์ดิแกนโชคดีไปสองก้อนเช็คในระบบแล้วขึ้นว่าออเดอร์ถูกยกเลิกรบกวนคุณจิวเช็คให้หน่อยได้ค่ะคุณแม่เดี๋ยวให้แอดมินดูให้นะคะ
เยอะ อันนี้ทรงกระบอกนี่
แม่ Uniqlo อันนี้น่าจะชนช็อป แม่ดูทรง
และสีโคตรสวยโอ้โห
น่าจะชนช็อป อันนี้เก็บทรงสวยมาก บอกเลย
ชอบสีเขาแม่
ตัวเป็นพันนะในช็อปอะพันสี่เก้าสิบนะเธอ
พี่ได้ไปในก้อนนี้แล้วราคาห้าพันเก้าร้อย
นี่เลย
บาทค่ะร้อยโลนะ
จริง ก้อนนี้ลดให้อีกสามร้อยน้องแนน
จียู เธอเลิกก้อนรีวิวก้อนนี้ ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
เอาเลยนะ ใครจะจัดจัดเลยร้อยโลจะตีให้ประมาณน่าจะสักสองร้อยยี่สิบตัวได้
จำนวนตัวเยอะนะ
สองร้อยยี่สิบตัวบวกลบแม่ ต้นทุนเท่าไหร่ยี่สิบบาท
อย่างคุ้ม
ใครจะจัดรหัส for fun สามหนึ่งให้จูเลย
ฟอฟันสามหนึ่งมาค่ะงานโคตรสวย
อุ้ย ว้าย
นี่
น้องแนน ซี เค
เธอ
ซี เค ค่ะคุณแม่
แล้วผ้าอย่างใหม่อ่ะ
ฝรั่งอะชอบใส่งาน ซี เค มากเพราะว่าทรงมันดี
อ่ะ
ใส่แล้วทรงจะเป๊ะคุณแม่ เอานะ ก้อนนี้นะคะห้าพันเอ้ยห้าพันหก ห้าพันหกนะคะ ใครจะเอาก้อนใหม่ก็รีวิวไปแล้วนะ ก้อนใหม่เหลือก้อนเดียว ก้อนใหม่เหลือก้อนเดียวรหัสอะไรน้องแนน
เอฟ เจ สามแปด ค่ะ
มาเลย
เอฟ เจ สามแปด แม่เหลือก้อนใหม่ก้อนเดียวเท่านั้น Uniqlo
จี ยู ค่ะ เอ้ย สู้กันนะแม่นะ
ไม่ยอมนะเด็ก
ไม่ยอมนะคะคุณแม่
แล้วราคานี้พี่หาไม่ได้แน่นอนในป้ายอื่น
จี ยู ค่ะ F แม่เอฟ
สิสีมา
เจ นะ ไม่ใช่ S A ฟูจิ เอฟ เจ นะแม่นะ
น ได้ไหมได้ไหม
แม่ Top Value ค่ะ หมดแล้วนะคะ ลูกค้าขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณทุกออเดอร์นะคะ
มาเดี๋ยวจะไปรายการถัดไปให้อย่างรวดเร็ว
ปังแน่นอน ขออนุญาตเก็บ
ให้อย่างรวดเร็วขออนุญาตเก็บคุณแม่อุ้ยเนี่ยสีอย่างเข้มเลยอุ้ยทรง
พี่ดูสีเขานี่
ทรงดีมากอุ้ยลูกค้า